หญิงสาวคนหนึ่งข้อเท้าพลิกโดยไม่ทันตั้งตัว และสิ่งที่เธอไม่คาดคิดเลยก็คือ เพื่อนๆ กลับทอดทิ้งเธอไปอย่างไร้ความปราณี แต่ทันทีที่พวกเขาลงจากรถ เธอก็ลุกขึ้นยืนได้อย่างง่ายดาย ด้วยความตื่นตระหนก เธอรีบหยิบอุปกรณ์สีดำออกมา ก่อนจะเสียบชิปสองชิ้นเข้าที่หูของตัวเอง ในพริบตา เส้นทางเสมือนจริงก็ผุดขึ้นตรงหน้า แม้จะมีหน้าผาสูงใหญ่ขวางอยู่ เธอก็กระโดดข้ามรั้วไปโดยไม่ลังเล เธอร่อนลงมาตามเนินหิมะสีขาวอย่างรวดเร็ว พร้อมฉวยเอาร่มชูชีพจากคนที่เดินผ่านไปมา และทันทีที่ถึงขอบผา เธอก็ใช้แรงถีบจากปลายเท้า เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ยิ่งบินสูงเท่าไหร่ ร่างของเธอก็ยิ่งร่วงลงรวดเร็วเท่านั้น เธอจำเป็นต้องปรับทิศทางตลอดเวลา เพราะความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที อาจทำให้ทุกอย่างจบสิ้น แล้วกลุ่มอาคารก็โผล่มาขวางทาง เธอใช้หลังคาบ้านหลังหนึ่งเป็นแท่นกระโดด ก่อนจะทะยานข้ามไปได้อย่างหวุดหวิดทว่า ก่อนที่เธอจะได้หายใจโล่ง กำแพงภูเขาก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เธอรวบรวมแรงทั้งหมด ดึงเชือกร่มชูชีพสุดแรงด้วยหวังจะเอาตัวรอด เธอคิดว่าปลอดภัยแล้ว แต่กลับมีสายเคเบิลเหล็กผุดขึ้นตรงหน้า โดยไม่เหลือเวลาให้คิด เธอพุ่งชนเข้าไปเต็มแรง ในวินาทีนั้นเองตัดเชือกร่มชูชีพทิ้ง แล้วคว้าสายเคเบิลไว้แน่น ก่อนจะโรยตัวลงสู่ภูเขาเบื้องล่าง เมื่อเห็นเป้าหมายอยู่ตรงหน้า เธอปล่อยมือกระโดดลงจากที่สูง แล้วร่างก็ตกลงบนหิมะหนานุ่มที่รองรับไว้พอดี เธอลงจอดอย่างสมตูนแบบ โดยไม่แม้แต่จะมีร่องรอยบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย